สวัสดีคร
สวัสดีครัับ
บ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ TAGs Channel นะครับแล้ววันนี้อยู่ในช่วงรีวิวหลังเล่นนะครับผมกับเกมอะไรเอ่ยแอดโมด
Channel ครับ รีวิวหลังเล่นฮะ ก็ Persona 3 Reload Episode Aigis นะครับเป็น DLC นะครับ
ครับผมนะฮะ
หรือที่เรียกกันว่า Expansion Part ตัวสุดท้ายของเกมนี้นั่นเองนะฮะ
ครับผมก็ต้องบอกว่าตัว Persona 3 Reload เนี่ยจริงๆออกมาให้เล่นตั้งแต่ช่วงต้นปีแล้วนะครับ
อืม ใช่แล้วครับ
แต่ DLC เพิ่งมาจะให้เล่นจริงๆกันในเดือน 9 นี้นะครับก็
อ่ะถูกต้อง
ตอนนี้เราก็เล่นจบกันเป็นที่เรียบร้อยนะ วันนี้ก็จะมารีวิวอัปเดตให้เพื่อนๆว่าเฮ้ยถ้าเรามี
ครับ
Persona 3 อยู่เนี่ย
อ่า
เราควรจะหวดใน Episode Aigis เนี่ยหรือ The Answer มาเล่นไหมนะครับ
ใช่ครับ
เพราะฉะนั้นแต่ก่อนจะไปก็อย่าลืมฝากกดไลค์นะครับ
กดไลค์ครับ
กด Subscribe เป็นกำลังใจให้พวกเราชาวแท็กกันด้วยนะครับ
ครับผมอ่ะก็สิ่งที่ขาดไม่ได้เลยนะครับสำหรับ Persona นะครับที่เราไม่พูดถึงไม่ได้
ครับ
นะครับ นั่นก็คือเนื้อเรื่อง นะครับ เนื้อเรื่องเนี่ยเรียกได้ว่าเป็น สิ่งสำคัญเลยแล้วกันในเกม Turn Based เนาะซึ่งPersona
ใช่ครับ
ทุกซีรีส์เนี่ยเนื้อเรื่องก็จะมีความเป็นเอกลักษณ์นะครับ ซึ่งแน่นอนว่าใน
ใช่
DLC ครั้งนี้เนี่ยเนื้อเรื่องมันถูกเชื่อมโยงไปกับตัวเกมหลัก
ถูกต้อง
นะครับ ซึ่งมันเป็นเหมือนตัว ending สำหรับเกมนี้เลยเรียกก็ว่าได้นะครับ
ครับผม
เดี๋ยวให้ปันลองเล่าถึงเนื้อเรื่องของตัวเกมในภาคนี้กันดีกว่า
ครับผมต้องบอกว่าเพื่อนๆที่เคยเล่นตัว5อย่างเงี้ยครับจะเห็นว่าตัว5
อืม
Royal เนี่ยคือเนื้อเรื่องมันถูกผสมมาในจังหวะที่ต้องเล่นเนื้อเรื่องเดียวกัน
ครับ
แต่ตัว3 Reload เนี่ยหรือ Episode Aigis เนี่ยจริงๆแล้วมันคือ
อืม
เนื้อเรื่องต่อจากตัว
เออ
Reload ที่เราเล่นจบ
ครับ
ซึ่งเหตุการณ์มันจะเกิดขึ้นในวันที่31แล้วมันจะเป็นการวนลูปอย่างนี้ไม่สามารถออกไปได้นะครับ
อ่า ใช่แล้ว
จนอยู่ดีๆก็มีเหตุการณ์นั่นเองนะมันเกิดขึ้นก็คือหลังจากที่เราเอาชนะเดทได้เนี่ย
อืม ครับ
ตัวเอกเราเสียไปแล้วก็
อืม
มีการเอาปืนมาคืนมิสุรุอะไรแบบนี้นะครับก็คือเหมือนว่าเราก็ไม่จำเป็นต้องใช้
อืม เออไม่จำเป็นต้องมี
พวกอุปกรณ์พวกนี้แล้วนะ
กลุ่มซีดแล้วเออ
ถูกต้องแต่เผอิญว่าในคืนนั้นเองกลับเกิดเหตุการณ์ถูกบุกโจมตี
อืม อืม
จากเมทิส
ครับ
ตัวละครใหม่ที่ถูกเปิดเผยขึ้นมา
อืม
และเขามีการอ้างว่าเป็นน้องสาวของไอจิส
อ่าเรียกว่าเป็น sister
ถูกต้องนะครับและทำให้เหตุการณ์ทั้งหมดเนี่ย
นะครับ อืม
มันถูกขังอยู่ในลูปเวลาอีกแล้ว
เออห้วงเวลาห้วงเวลา
ห่วงเวลาของวันที่ 31 ไม่สามารถออกไปได้นะครับแล้วภายใต้อาคารหรือตึกซีที่เราของที่กลุ่มซีพักอยู่เนี่ย
ครับ อืม อ่า
ดันเกิดเป็นหลุมมิติที่มีทางเป็น
มีทางเข้าใช่ไหมเออ
เข้าไปปุ๊บเป็น Abyss of Time
เออ เป็น Abyss นะครับ
ซึ่งในภาคนี้นะครับเราก็จะต้องใช้เวลาทั้งหมดอยู่ในนี้แหละ
อืม
อารมณ์เหมือนทาทารัสที่เราสู้ในภาค 3 Reload นะ
อ่า ครับ
ก็คือไอจิสได้ให้ข้อมูลเหมือนประมาณว่าเราต้องหาทางเหมือนแบบเขาเรียกถ้าอยากแก้ลูปเวลาเนี้ย
อืม
เราก็ต้องออกสำรวจไอ้เจ้า Abyss of Time เนี่ย
Abyss อ่า
ว่าจริงๆแล้วมันเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นได้ยังไงทำไมเราถึงมาติดอยู่ในลูปเวลานี้
ครับ ครับผม
พอเราค่อยๆผจญภัยค่อยๆดูลูปเวลาไปเรื่อยๆนะครับ
อืม
ถ้าเราเข้าไปตอนแรกจะเห็นว่า Abyss of Time มีประตูเยอะมาก
อ่า ถูกต้อง
หลังจากที่เราสู้ลุยไปเรื่อยๆเนี่ยตอนแรกเลยก็จะปลดล็อกเหมือนตัวเมืองโซนเมืองที่ให้เรากลับไปเพื่อคราฟอาวุธ
อืม อ่า
ซื้อยา
ครับ
หรือแบบเรียนรู้พวก skill ขึ้นมานะครับแล้วก็ร้านตำรวจเพื่อเอาไว้แบบขายของเอาเงินอะไรในช่วงนี้นะครับ
ครับ อ่า
ก็เหมือนเป็นการปลดล็อกฟังก์ชันในการ
ครับผม
อัพตัวละครแหละ แต่จริงๆแล้วหลังเราเล่นไปใน Abyss of Time ไปเรื่อยๆเนี่ยมันก็คือ
อืม เกิดอะไรขึ้น
การสู้ พวกบอสฟลอร์ปกติเลยนะ
เออ
จะเป็นการสู้บอสฟลอร์ปกติ เหมือนเวลาเราเล่นตัว3
อ่า
Reload
ครับ
ทีนี้พอไปจนถึงประตูปุ๊บ ก็จะมีการเล่าเรื่อง เล่าเรื่องของ
อืม
ความเป็นมาของตัวละครแต่ละตัวก่อนที่จะเข้ามาอยู่
ในกลุ่มนี้ใช่ไหม
ในกลุ่มนี้ นะครับจริงๆมันจะเป็นเหมือนจิตใต้สำนึกของแต่ละคนแหละว่าเคยมีเรื่องเคยเจอเหตุการณ์อะไรมานะครับ
อืม ครับ
มันก็จะค่อยๆเล่าค่อยๆเล่า
ครับ
และหลังจากที่เล่าเสร็จปุ๊บก็จะเป็นการปลดล็อก skill ultimate ของในรูปแบบภาคนี้นะครับ เพราะต้องบอกก่อนว่าถึงแม้เราจะมี
อืม
save หลักอยู่เนี่ย
ครับ
เรามาเล่นในโซนนี้ต่อ เขาก็แจ้งว่ามันไม่สามารถเอาอย่างพวก Persona หรือเอาอะไรมาได้
อ่า
เนื่องจากตัวละครหลักของเราไม่ได้อยู่แล้ว
อ
เพราะว่าตัวละครหืลักของเราจากตัวเก่าเนี่ยถูกเปลี่ยนมาเป็น
ม
Aigis
ถูกต้องเพราะฉะนั้นไม่สามารถเอา Persona ที่เรามีอยู่โหดๆมาเล่นใน DLC ไม่ได้นะฮะ
ใช่ครับ มาไม่ได้เลยครับผม ทั้ง Persona ทั้ง Level ต้องเริ่มฟาร์มต้องเริ่มเก็บกันใหม่
โอ้โห ก็เหมือนเริ่มสตาร์ทนับหนึ่งใหม่นะครับ
ใช่ครับ เพราะฉะนั้นเนื้อเรื่องทั้งหมดมันก็จะอยู่ตรงนี้
อืม
รวมไปถึงต้องบอกว่าอันนี้เดี๋ยวให้เพื่อนที่ดูไปเล่นกันละกันว่า
ครับ
พอเราดูความทรงจำทั้งหมดเนี่ยปุ๊บมันก็จะพาทุกคนเนี่ยดูครบปุ๊บ
อืม
ไปถึงช่วงสุดท้ายของเกม
อื
จะพาทุกคนเนี่ยไปสู่การตัดสินใจสำคัญก็คือ
ม อ่า
อันนี้ขอพูดไว้นิดนึงก็คือ การเผชิญหน้ากับปัจจุบันหรือ อยากจะย้อนเวลาเพื่อไปแก้ไขอดีต
โห
ซึ่งเนื้อเรื่องจะเป็นประมาณนี้ ซึ่งหลังจากนี้ก็อยากให้เพื่อนๆไปดูต่อนะครับ
เออ
หรือใครที่ไม่น่าก็หาฟังหรือทักมาคุยกับพวกเราก็ได้
เออ อืมครับ
ครับผมเพราะฉะนั้นน่ะเนื้อเรื่องหลักๆ เราจะถูกโฟกัสอยู่ที่ตัว Abyss of Time เป็นหลัก
อ่า
ส่วนในเรื่องของ Persona ก็อย่างที่มอสบอกนะครับ
ครับ
ระบบ gameplay นะ ก็มาพูดต่อตรงระบบ gameplay เลยแล้วกัน
อืม
ระบบ gameplay ในภาคตัว The Aigis เนี่ยหรือ The Answer มันจะถูกตัดตัวของ
ครับ
School Life ออกไป
อ่าจบเลย
เพราะฉะนั้นน่ะเนื้อเรื่องทั้งหมดอ่ะมันจะเน้นเรื่องการต่อสู้
อืม
เป็นหลักเลยเพราะ
อืม
พอเราลุยอยู่ใน Abyss of Time เนี่ยต้องบอกว่ามันมีเป็นร้อยชั้นเหมือนเดิม
โอ้โห
เพราะฉะนั้นก็อาจจะมี
เหมือนลุยทาทารัต
พอเล่นไปสักพักหนึ่งมันอาจจะมีเอื่อยๆเปื่อยๆบ้างนะครับ
เออ อืม
แต่ต้องบอกว่าการที่พอเราปลดฟลอร์ไปได้แล้วเราได้รู้ความเป็นมาของตัวละครแต่ละตัว
อืม
มันก็เหมือนช่วยเติมเต็มเนื้อเรื่อง
อ่ะ แต่เมื่อกี้ปันบอกว่าเอ้ย ไม่มี School Life แต่สามารถปลดมอได้
อืม อืม
สถานที่ข้างนอกได้นี่คือมันหมายความว่าเราไม่สามารถ
ใช่
คือไม่มีอิสระใช่ไหมในการที่จะเดินไปนู่นนี่นั่น
คือจริงๆเรามีอิสระไหมเรามีอิสระแต่ถ้าเกิดเป็นปกติภาค
อืม
Reload อะเราจะเล่น1วันแล้วก็กลับออกมาพักแล้วก็ไป School Life ใช่ไหม
อ่าถูกถูก อ่า
อันเนี้ยจริงๆเหมือนส่วนตัวคิดว่าพอลองเล่นรู้เลยว่าเราสามารถอัดเท่าที่เราอัดไหวได้เลย
อืม
แต่คือเราต้องมีการออกมาพักเบรกเพื่อให้เหมือนแบบมีการ
อ่า
up skill ปรับตัวละครเราเหมือนแบบพอเราผ่านฟลอร์
อ่าถูกต้อง เซฟออกมานู่นนี่นั่นเนาะ
ถูกต้อง re-SP อย่างเงี้ยครับพอเราผ่านฟลอร์ไปได้1อันผ่านฟลอร์บอสเนี้ย
อืมมา เออ
พอเราออกมามันก็จะมีอีเวนท์ที่แบบ
อืม
up ความสามารถตัวละคร Aigis
ครับ
up skill เพิ่มคุณสมบัติ ultimate ของเพื่อนแต่ละคนเนี้ยครับถ้าเราไม่ออกมาเลยมันก็เหมือนไม่มีการอัปเดต
อ่า อืม
เพราะเหมือนเราลุยอย่างเดียวมันก็ต้องมีออกมาพักกันบ้าง
อื มคือไม่ควร
ไม่ควรไม่ควร
คือตัวเกมเนี่ยเรียกว่าตัว DLC เนี่ยมันถูกออกแบบมาให้ลุย A Bit of Time อย่างเดียว
เป็นหลัก
เป็นหลักนะครับแล้วก็ช่วงชีวิต
เป็นหลัก
School Life เนี่ยถูกตัดออกไปแต่ว่าเพื่อนๆก็ยังสามารถไปที่มอเพื่อไปนู่นนี่นั่นได้ซื้อของขายของ
ต่อไป ใช่ครับ ซื้อของอัปเกรดแล้วก็ขายของเพื่อหาเงินเพราะต้องบอกว่าพอมาอยู่ใน
อัปเกรด นะครับ
ตัว DLC เนี่ยการชนะพวก Shadow มันไม่ได้ตังค์
อืม
มันจะ เป็นปัญหาหลักกับการ <laughs> fuse Persona แรกๆ
ฟาร์มเงินใช่ไหม
บอกเลยว่าเป็นปัญหามากๆ
ครับ
แล้วเราก็รู้อยู่เราเล่น
ครับ
Persona เราต้องการ Persona ที่มันเก่งๆยิ่งพอมันเป็น
เออ ใช่
DLC ที่เน้นสู้แล้วอ่ะ
อืม
<coughs> เราต้องรีบอัพตัวสร้างตัวเก่งๆขึ้นมาแล้วพอไม่มีเงินเงี้ยพอเราผสมไปปุ๊บเราอยากได้ตัวนี้แต่เราต้องซื้อกลับมาเพื่อผสมอีกมันไม่ได้
อืม ไม่ได้ใช่ไหมถ้างั้น
กว่ามันเขาเรียกนะแต่มันตอนหลังๆมันจะปลดล็อกฟังก์ชันไอมอเนี่ย
อืม
พอเราไปได้ไกลหน่อยเราจะสามารถได้ item มาขายมันก็ถือว่าดีขึ้นแหละแต่แรกๆจะค่อนข้างลำบากแล้วมอนก็ค่อนข้างเก่ง
อืม อ่ะถ้างั้นความแตกต่างระหว่าง Persona ในตัวเกมภาคหลักกับ DLC เนี่ยถือว่ามีความแตกต่างกันไหม
อืม จริงๆต้องบอกว่าไม่ค่อยต่าง
ไม่ต่าง
ไม่ค่อยต่าง จะต่างก็อย่างที่บอกคือมันตัดตัว
อืม
School Life ออกไปเราจะเน้นกับการโฟกัสเรื่องการต่อสู้เป็นหลักอยู่ใน
อ่า อืม
Abyss of Time เนี่ยคือเน้นๆเลยนะครับผม แล้วพอมันสู้ไปสักพักอ่ะอย่างที่บอกสิ่งที่ได้จากตัว The Aigis เนี่ยหรือ Extension Part จริงๆก็คือเนื้อเรื่อง
ครับ อ่า
ที่เติมเต็ม
ที่เติมเต็ม
แล้วก็บทสรุปแล้วก็เป็นการเล่ารวมทั้งหมดว่ามันืเกิดขึ้นอะไรกับซีรีส์นี้บ้างในภาค 3 นี้นะครับ
อ ม อ่าอ่าเข้าใจได้
คือพอเราเล่นจบอะผมรู้สึกว่าโอเค
ครับ อืม
ถึงตัวเกมเนี่ยมันจะเหมือนเดิม แต่มันเล่นมันก็ยังสนุกอยู่
อืม
การที่ได้รู้อะไรมากขึ้นเกี่ยวกับตัวละครต่างๆ มันก็ทำให้เรา
อืม
fulfill ในการเล่นเกมเกมนี้เห็นใจตัวละครมากขึ้น
ครับ ครับ
เข้าใจตัวละครมากขึ้น แล้วก็ได้เข้าใจเหตุผลต่างๆนะครับในภาคหลักมากยิ่งขึ้น
อ่า
อันนี้ก็เป็นสิ่งที่รู้สึกว่าถ้าใครชอบตัว Reload อยู่แล้วก็อยากให้เข้ามาเล่นเอาเนื้อเรื่องตรงนี้ไปอีก
เออ เออเพราะว่าต้องบอกว่าตอน Reload จบเนี่ยมันก็เรียกว่าช็อกเหมือนกัน
อืม ใช่
เออมันช็อกเหมือนกันนะครับตัว Aegis เนี่ยก็ออกมาเติมเต็ม
ใช่
นะครับ อ่ะก็มาถึง เนื้อเรื่องไปแล้วใช่ไหมการผสม Persona ไปแล้วนะครับแล้วการต่อสู้ใน Abyss of Time ล่ะมันมีความยากง่ายกว่าตัวเกมหลักไหม
จริงๆก็รู้สึกว่า Persona ภาค3เนี่ยเป็นอะไรที่จริงๆ แอบยากนะ
อื
monster ค่อนข้างเก่งเลือดค่อนข้างเยอะถึงแม้เราจะใช้
ม อ่ะ
weakness และทำ all out attack อยู่ตลอดอะ
ครับ
บางทีก็ใช้เวลาพอสมควรเลยกว่าจะเก็บหรือ
อืม
KO มันได้
อ่ะ
เนื่องจากที่พอมันเป็นเขาเรียกไงนะ ใช้เวลาอยู่กับ Abyss of Time เป็นหลักอะไม่ได้มี School Life เพราะฉะนั้น
อืม
monster จะค่อนข้างเก่งแล้วมอนจะค่อนข้างเยอะ สิ่งที่เราจะเจอบ่อยทันทีในการต่อสู้ก็คือ
อืม
Monad Doll
อืม
ถ้าเราดูในภาคหลักหรือภาค Reload ปกติ Monad Doll จะไม่ได้ออกมาบ่อยขนาดนั้น
เออเออ
แต่อันเนี้ยมันจะออกมาบ่อยเพราะว่าทุกๆ Monad Doll ที่เราชนะ มันจะให้ item ให้ของไป craft เพราะฉะนั้นอ่ะเราจะเจอมันบ่อยมาก
อ่า
จนบางทีหลังๆ ก็อาจจะแบบถ้าเพื่อนๆไม่ไหวจะมีข้ามได้ แต่ผมก็ยังแนะนำว่าให้เก็บเพราะว่า
ครับ
พอเราข้ามไปบางทีมันก็จะทำให้เราเล่นยาก
เออเสียเวลาอีก
ถูกต้อง
อืม
พยายามฟาร์มให้เก่งดีกว่า เขาจะพยายามให้เราใช้เวลาในการฟาร์มและทำให้ตัวเราเก่งมากยิ่งขึ้น
ครับ
เพราะฉะนั้นการเพิ่มพวกสถานะแบบพวกเก็บการ์ดเพื่อเจอพวก rare hand พวก
อืม
golden hand ก็จะช่วยให้เพื่อนๆเก่งไว
อืม
อย่างน้อยก็คือพอมาเป็นตัว DLC จะเจอตรงนี้บ่อย โดยเฉพาะ Monad Time ทำให้เอาจริงๆ
ครับ
คือเราสู้บอสบ่อยมาก
เออ นะครับก็เป็น ส่วนหนึ่งและกันนะครับของ DLC ตัวนี้นะครับซึ่งก็ต้องบอกว่าตัวเกมภาคหลักเนี่ยตัวละครหลักเป็นผู้ชาย
ครับ ใช่
แต่ว่าพอมาในภาคนี้เนี่ยตัวเราก็เป็น Aigis เป็น AI ที่อยู่ในภาคหลักอยู่แล้ว
ใช่ครับเป็น AI ถูกต้องนะครับ
นะครับได้กลับมามีบทบาทนะครับเราก็ได้เล่นเป็นตัวละครที่เป็นผู้หญิงแล้วกัน
ใช่
นะครับ
คือจริงๆเขาต้องการจะสื่อแหละว่าถึงแม้แบบเราจะเป็น AI แต่จริงๆเราก็มีจิตใจ
อืม เออ
มีความรู้สึก
ครับ
มีสิ่งนึกมีแบบนึกคิดแล้วก็มีสิ่งที่อยากจะทำสิ่งที่อยากจะเป็นนะครับ
อืม ใช่ ใช่ เพราะว่าอย่าลืมว่าการที่เราจะเป็นตัวเอกในซีรีส์ Persona ได้
ใช่
คุณจะต้องมีคล้ายๆว่าจิตใจ
จิตใจครับผม
มีจิตใจนิดนึงแล้วก็ถึงจะดึง Persona ออกมาได้นะครับ ซึ่ง Aigis เนี่ยเป็น
ต้องครับ
AI
อืม
ไม่มีพวกนี้อยู่แล้ว
ถูกต้อง
นะครับแต่ว่า เฮ้ยทำไม Aegis ถึง
มันค่อยๆถูกพัฒนาค่อยๆนี่ขึ้นมาปุ๊บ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 
นะครับ ตัวเกมก็จะเรียกว่าค่อยๆเล่าแล้วกัน
ใช่
ค่อยๆเล่า ค่อยๆฉีกไปตัวละครนู้นตัวละครนี้นะครับเพราะว่าภาคหลักเนี่ยเราเล่นแค่ส่วนใหญ่เป็นตัวเอกไง
ครับผม ตัวเอกตัวเอก
ตัวอื่นก็จะมีบทนิดๆหน่อยๆไม่ได้เยอะมากนะครับ
ครับผม
แต่ว่า ภาคนี้ก็เรียกว่าตัดตัว School Life ออกไปนะครับ ก็ใครที่ชอบแบบการต่อสู้ลงแบบ turn-based จ๋าๆ
เน้น
อันนี้คือมาครบ
ถูกใจแน่นอน
จัดเต็มแน่นอน
ครับผม
นะครับ แล้วก็มีเป็นร้อยชั้นเลยถูกไหมปัน
รู้สึกจะ140กว่าชั้นนะ
ครับผม แล้วสิ่งที่เพื่อนๆจะได้รับในภาคนี้มัน คุ้มค่าไหม
จริงๆส่วนตัวมองว่าถ้าเล่นมาแล้วจัดเถอะ
อืม
ยังไงถ้าเราเป็นแฟนซีรีส์เนี้ยเราหวดมาแล้วอ่ะ
ครับ
สุดท้ายมันเหมือนมีเนื้อเรื่องที่มีตอนต่อเหมือนอารมณ์ดูอนิเมะแล้วมี
เออ
OVA แล้วเพื่อนๆไม่ดูอ่ะผมว่า
เออ ใช่
มันควรจะเข้าไปดูอย่างน้อยมันก็คือคุ้มค่าสำหรับแฟนเกมแน่นอนื
เออ อ ม
สำหรับช่วงตัวเกมอ่ะต้องบอกว่าแรกๆมันก็สนุกเพลินในรูปแบบปกติแต่มอนมันอาจจะซ้ำนิดนึงมันก็อาจจะมีเบื่อๆในช่วงท้ายๆนิดหน่อยแต่ผมคิดว่า
ครับ ใน turn ใช่ไหมเวลาสู้
ถ้าเราเล่นแล้ววางแผนรูปแบบให้ตัวละครเราเก่งเราสามารถวิ่งเพื่อหลีกบางช่วงได้ให้ไปได้ไวขึ้น
อืม อืม นะครับ ซึ่งภาคนี้เขาก็ก่อนที่จะเป็น expansion ตัวสุดท้ายนะก็จะมีปล่อยมา 2 ตัว ซึ่งเพื่อนๆก็จะได้ตัวยูนิฟอร์มนะครับ
ใช่ครับ ถูกต้อง
แล้วก็เพลงด้วยนะครับเพลงประกอบ
เพลงประกอบด้วยนะครับก็มีเพลงใหม่ของสำหรับตัว Episode Aigis โดยเฉพาะ
นะครับ ก็เรียกได้ว่าเล่นก็เพลิน ฟังเพลงก็เพลินนะครับ จริงๆเกมนี้เนี่ยแค่นั่งดูอยู่ก็สนุกละ
ครับ
นะครับ แต่ว่าก่อนที่เราจะจบเนื้อหาของคลิปวิดีโอนี้ครับ อยากให้ปัน ลองให้คะแนนหน่อย
อืม
นะครับ คะแนนสำหรับหลังเล่นจบนะครับว่า DLC ตัวเนี้ยสักเท่าไหร่
จำไม่ได้นะว่าให้ภาคหลักไว้เท่าไหร่แต่สำหรับตัว Episode Aigis ให้ไว้ 8.5 แล้วกัน
8.5 นะ
เนื่องจากตรงเหตุผลหลักๆเลยก็คือพอมันตัด School Life ไปแล้วมันเน้นต่อสู้เป็นหลักเนี่ยมันทำให้ loop ในการเล่นบางทีมันอาจจะจำเจไปหน่อย
อ่ะ
เพื่อนๆอาจจะต้องมีเวลาพักเพราะว่าบางทีมันสแปมต่อสู้เกินบางทีมันเหนื่อยครับต้องบอกน้องๆมันเหนื่อย
ใช่ครับ ใช่ครับ คือข้อแตกต่างระหว่าง ภาคหลักกับ DLC เนี่ยต้องบอกว่าคือภาคหลักเนี่ยพอสู้เสร็จมันมา School Life มัน
ใช
chill ไง
่
มันสามารถเล่นได้ต่อเนื่อง
มัน relax มัน relax
มันสามารถเล่นได้ต่อเนื่องและมันเพลินนะครับแต่ว่าพอมาเป็นตัว
ครับผม
Episode Aigis เนี่ย คือคุณสู้เสร็จปุ๊บ คุณออกมา
แป๊บเดียวเลย
ทำนู่นนี่นั่นให้เสร็จเรียบร้อย
แป๊บเดียวนะ
มันไปไหนไม่ได้ละ
แค่ ไม่เหมือนแค่ออกมาคุยอะแล้วก็ลงกลับไปคุยอีกแหละ
เออ ใช่แล้วก็กลับไปหวดเพราะว่าตึกที่เราอยู่เนี่ยจริง
อืม
ๆที่เป็นบ้านของตัวเอกเนี่ยเราก็อยู่ถูกล็อก
มันถูกล็อก
แล้วก็ขึ้นแค่ชั้นบนชั้นล่างแล้วมันไปไหนไม่ได้เลยนะครับ
มันออกไปไหนไม่ได้
มันก็อาจจะทำให้ตรงเนี้ยเพื่อนๆอาจจะต้องแบบ รีบเล่นรีบ ผสมของขายของแล้วก็กลับเข้าไปใหม่
แล้วก็กลับเข้าไปสู้เลยใช่ครับ
นะครับ มันก็เลย
รูปแบบมันเป็นแบบนั้นเลย
ไม่มีเวลาพักผ่อนนะครับ เรียกว่างี้ดีกว่าเนาะ
ครับผม
มีอะไรจะฝากถึงคนดูไหมสำหรับคลิปนี้
ไม่หรอกครับก็มองว่าถ้าเกิดใครที่เล่นตัว
อืม
สำหรับตัว Persona 3 Reload แล้วก็ควรจะจัด
ครับ
เพราะบอกเลยว่าพอจัดเสร็จปุ๊บมันก็เติมเต็มแล้วมันก็จบกับซีรีส์นี้ไปเลยนะ
ถูกต้อง ก็เห็นด้วยนะ
ครับผม
ครับผมสำหรับคลิปวิดีโอนี้ครับ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ แล้วเดี๋ยวเราเจอกันใหม่ในคลิปรีวิวหลังเล่นเกมอื่นๆนะครับที่พวกเราเนี่ยเล่นกันทุกเดือนอยู่แล้วนะครับ
ครับผม
ก็ยังไงฝากเพื่อนๆ คอยติดตามนะครับ กดไลค์แล้วก็กดติดตามช่อง TAGs Channel ให้พวกเราด้วยนะครับ
ครับผม
แล้วเดี๋ยววันนี้ผมกับปันเนี่ยต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้า วันนี้ขอบคุณแล้วก็สวัสดีครับ